เด็กสาวอายุ สิบหก ปีชื่อเมซี่ คาเรน กำลังจะได้รับการบันทึกลงสถิติของกินเนสบุ๊ก เป็นบุคคลที่มีขายาวที่สุดในโลก ความยาวของมันมีขนาดถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหก เซนติเมตร และด้วยอายุเพียงเท่านี้ นี่คงยังไม่ใช่จุดสิ้นสุด เมซี่ภูมิใจในขาของตัวเองมาก แม้ว่ามันจะเรียกความสนใจจากคนอื่นเข้าหาเธอ ลักษณะทางกายภาพนี้นำปัญหามาให้เธอเช่นกัน ตัวอย่างเช่น การเลือกซื้อกางเกงยีนสำหรับหญิงสาวนั้นเป็นเรื่องยากมาก เธอมักจะเอาหัวชนเวลาขึ้นรถ และแน่นอนว่าพื้นที่ในรถมักจะไม่เพียงพอสำหรับเธอ เมซี่สูงกว่าเพื่อนๆเสมอ เธอสูงกว่าพ่อกับแม่และพี่ชายของเธอหนึ่งช่วงหัวเลยทีเดียว ในอนาคต สาวชาวอเมริกันคนนี้ฝันอยากจะเป็นนางแบบ เอาใจช่วยเธอด้วยนะคะ หวังว่าเธอจะสามารถทำตามความฝันของเธอได้สำเร็จ ชาวมาเลเซียชื่อเอวิต้า เดล มันดู เป็นโรคที่พบได้ยากชนิดหนึ่ง ที่หมอไม่สามารถหาสาเหตุที่ชัดเจนได้ โรคนี้แสดงอาการออกมาเป็นจำนวนไฝมากมายบนร่างกาย เธอมักถูกรังแกตอนเด็ก และเติบโตจากการเป็นเด็กที่เดียวดายไร้เพื่อน เพื่อนๆต่างเรียกเธอว่าปีศาจและตั้งชื่อแกล้งเธอ แม้จะโดนปฏิเสธจากคนอื่น เอวิต้ากลายเป็นนางแบบเมื่ออายุ สิบหก ปี เดล มันโด อยากลบไฝของเธอออก แต่หมอบอกว่าการผ่าตัดนั้นอันตรายต่อชีวิตเธอ ดังนั้นหญิงสาวจึงตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในร่างกายนี้ที่ธรรมชาติมอบให้แก่เธอ ไม่สนใจเสียงหัวเราะจากผู้อื่น ท้ายสุดเธอได้เป็นถึงส่วนหนึ่งของการประกวดนางสาวมาเลเซียอีกด้วย ชายชื่อเบน ซานซัม อายุ สามสิบห้า ปี และเขาเป็นคนจริงๆที่มาจากอดีต เพราะเขาใช้ชีวิตเหมือนคนในยุค สี่สิบ ในศตวรรษที่ ยี่สิบ เลยทีเดียวล่ะ เสื้อผ้า บ้าน และดนตรีที่เขาฟัง ทุกๆอย่างล้วนเป็นของยุคนั้น เมื่อเบนได้บ้านหลังนี้มา เขาตั้งใจมากในการเปลี่ยนมันให้กลายเป็นบ้านในยุคอดีตที่สมบูรณ์แบบ ทุกๆรายละเอียดล้วนเป็นของยุค สี่สิบ เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ และสวิตช์ไฟฟ้าต่างๆ ชายผู้นี้มีโทรศัพท์เก่าแก่คู่หนึ่งที่เขาใช้ติดต่อสื่อสาร เขาซักเสื้อผ้าทุกตัวของเขาด้วยแผ่นกระดานซักผ้าแบบเก่า และฟังเพลงจากแผ่นเสียงเท่านั้น เจ๋งไม่เหมือนใครดีนะคะ ไอแซค จอห์นสัน อายุ สิบสี่ ปี ทำลายสถิติด้วยความสามารถในการอ้าปากกว้างได้ถึง เก้าจุดห้า เซนติเมตร ระยะห่างจากปลายฟันบนและล่างได้รับการวัดและบันทึก แต่นี่อาจจะยังไม่ใช่จุดสิ้นสุด เพราะสองปีก่อนหน้าเขาเปิดปากได้เพียง หกจุดห้า เซนติเมตร ความสามารถพิเศษนี้ได้ทำให้เขาสามารถใส่แอปเปิลทั้งลูก หรือส้ม หรือแซนด์วิชชิ้นใหญ่เข้าปากได้ในครั้งเดียว ลูกปิงปองหลายลูก หรือลูกเทนนิส และลูกเบสบอลสามารถใส่เข้าปากได้ง่ายๆ ใช่ เด็กชายใส่ทุกอย่างเข้าไปในปากเพื่อทำให้คนตื่นตาตื่นใจ มันดูน่าประหลาดมาก ฉันคิดว่าคุณต้องระวังเวลาแบ่งของอร่อยให้เขานะคะ เพราะคุณอาจจะสูญเสียอาหารทั้งหมดและรวมทั้งมือของตัวเองด้วย ผู้คนมากมายคลั่งไคล้สิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ และมีผู้คนที่พยายามอย่างที่สุดในการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเอลฟ์และเมอร์เมด เหมือนคาเซีย เชลส์ ผู้อายุ ยี่สิบเก้า ปีคนนี้ เธอเชื่อมั่นว่าสิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งปลานี้มีอยู่จริง และคิดว่าตัวเองเป็นหนึ่งในนั้น เสื้อผ้าของหญิงสาวต้องมีอะไรที่แสดงถึงความเป็นสัตว์ใต้น้ำ ทั้งลายปริ้นท์ รูปทรง เกล็ดปลา และอื่นๆ สิ่งของมากมายภายในบ้านของเธอเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนใครของเธอ รวมทั้งการแต่งหน้า คาเซียมีสีผมที่ไม่เหมือนใคร สีฟ้าเขม่า มันเป็นเฉดสีหนึ่งของสีฟ้า และเป็นสีที่เธอชอบมาก และพยายามล้อมรอบตัวเองด้วยสีนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และแน่นอนเพื่อให้เหมาะสมกับเมอร์เมด หญิงสาวมีหางปลามากมาย ทั้งแบบซิลิโคนและแบบผ้า เธอมีผ้ามากมายที่เธอสวมหางและว่ายน้ำเล่นในสระหรือใต้ทะเล เมื่อสวมหางแล้ว คาเซียมีความสุขมาก เมอร์เมดคนนี้บอกว่ามันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเธอ หากไม่มีหางการว่ายน้ำและความรักในชีวิตใต้ท้องทะเลของเธอนั้น เธอไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ และแฟนหนุ่มของคาเซียก็เข้าใจเธอดี ไรลี่อายุ ยี่สิบห้า ปี แต่หญิงสาวชอบชีวิตแบบเด็กมากกว่าแบบผู้ใหญ่ เป็นเวลากว่า สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน เธอสวมผ้าอ้อม นอนในเตียงเด็กที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาและจุกนมในป่า และดื่มน้ำจากขวดนมเด็ก ทุกๆวัน เธอกลับมาที่บ้านและเปลี่ยนไปใส่เสื้อผ้าเด็กน้อยน่ารัก เข้าสู่ความเป็นทารก หญิงสาวบอกว่ามันช่วยให้เธอผ่อนคลายจากความเครียดจากโลกที่โหดร้าย ไรลี่เริ่มปรากฏพฤติกรรมแบบนี้ตั้งแต่อายุ สิบสาม ขวบ ซึ่งอาจจะมาจากความหลังอันโหดร้ายในวัยเด็ก เพื่อนคนหนึ่งของหญิงสาวแนะนำให้เธอไปพบจิตแพทย์ และเธอตอบตกลง อีกอย่างก็คือ ไรลี่เกิดเป็นเด็กชาย แต่เธอไม่ชอบร่างกายของผู้ชาย และ ยี่สิบ ปีต่อมาก็เริ่มใช้ชีวิตแบบหญิงสาว ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อบิลลี่ มองเกอร์ เป็นนักขับรถยนต์ฟอร์มูล่าโฟร์ในปี สองพันสิบเจ็ด ในการแข่งขันหนึ่งได้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ทำให้ชายหนุ่มต้องสูญเสียขาทั้งสองข้างไป วันนั้นหมอได้ช่วยให้เขารอดชีวิต การบำบัดจำเป็นต้องใช้เงินมากมาย แต่มันถูกระดมทุนอย่างรวดเร็ว นักแข่งรถชื่อดังมากมาย และคนธรรมดาทั่วไป ต่างก็ได้ออกมาแสดงความช่วยเหลือ เหมือนว่ามันจะจบลงเพียงแค่นั้น การกลับไปสู่สนามแข่งคงจะเป็นไปไม่ได้อีกสำหรับบิลลี่ แต่ความฝันของบิลลี่นั้นกล้าแกร่งกว่าที่ร่างกายของเขาจะหยุดเขาได้ บิลลี่ตั้งมั่นและพยายามอย่างหนักจนสามารถกลับเข้าสู่การแข่งขันรถยนต์ได้อีกครั้ง หนึ่งปีหลังจากอุบัติเหตุที่เลวร้ายที่สุด เขาสามารถกลับสู่สนามรถแข่ง และเคียงข้างไปกับนักแข่งรถปกติคนอื่นๆ ปัจจุบันนี้บิลลี่ผู้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปียังคงแข่งรถ ทุกๆปี ผู้คนกว่าพันคนได้รับบาดเจ็บจากไฟฟ้าช็อต และบางคนถึงขั้นเสียชีวิต คนผู้เดียวในโลกนี้ที่ไม่ต้องกังวลถึงปัญหานี้เลยก็คือ สลาวิซ่า ปาร์คคิก โดดเด่นจากคนอื่นๆด้วยความสามารถในการรองรับกระแสไฟฟ้าที่รุนแรงได้ เมื่ออายุได้ สิบเจ็ด ปี เขาค้นพบว่ากระแสไฟฟ้าไม่สามารถทำอันตรายเขาได้เลย เขาบอกว่าเขาสามารถเป็นได้ทั้งตัวนำไฟฟ้าและแหล่งจ่ายไฟ เป็นความสามารถที่สุดยอดและไม่เหมือนใครเลยจริงๆค่ะ นักกายกรรมและนักแสดงชาวแคนาดาชื่อทรอย เจมส์ มีความสามารถพิเศษในการหักขา ในแบบที่ทั้งสร้างความตกใจและยินดีให้กับผู้คน เขาเริ่มโด่งดังจากการเข้าร่วมรายการ American Got Talent ทรอย เจมส์ นั้นเชื่อว่าความยืดหยุ่นของร่างกายของเขานั้นเป็นมาแต่กำเนิด และเขาก็ใช้ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่ เขายอมรับว่าตนเองมักจะโดนล้อเพราะความสามารถพิเศษของตัวเอง และทรอยพยายามปิดบังมันอย่างที่สุดบนโลกออนไลน์ เชื่อกันว่ากายกรรมนั้นเป็นศาสตร์ที่ใช้ความแข็งแรงและเชื่อมต่อของกล้ามเนื้อที่สูงมาก เพราะแบบนี้เขาจึงมีร่างกายที่ยืดหยุ่นมาก ทริคพิเศษของชายหนุ่มคือท่าเดินแมงมุม ซึ่งเป็นอะไรที่น่าขนลุกมาก ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้แสดงบทปีศาจมากมาย ชาร์มิง เคลลี่ ลี ดิกกี้ เป็นคนที่มีเอวเล็กที่สุดในโลกคนหนึ่ง ซึ่งมีความกว้างเพียง สี่สิบ เซนติเมตร และเป็นครึ่งหนึ่งของรอบเอวเดิมของเธอ คือขนาด แปดสิบ เซนติเมตร เพื่อให้มีร่างกายที่มีรูปร่างดั่งนาฬิกาทราย เคลลี่เริ่มสวมใส่ที่รัดเอวตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี และผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าประทับใจมาก ขณะเดียวกัน เคลลี่ก็มีส่วนเว้าส่วนโค้ง ทั้งบนและล่างเอวที่เล็กคอด เธอเหมือนเป็นตัวการ์ตูนที่ชื่อเจสสิก้าแรบบิทจากการ์ตูนชื่อดังเรื่องหนึ่ง เมื่อเธอออกไปเดินเที่ยวเล่นข้างนอกในเมืองนิวยอร์ก แน่นอนว่าเธอมักได้รับความสนใจมากมาย เคลลี่มักถูกถ่ายภาพ บางคนชื่นชมเอวเล็กของเธอ บางคนตกใจและวิจารณ์เธออย่างเสียหาย หญิงสาวบอกว่าเอวที่เล็กข้อจากการใส่ที่รัดเอวของเธอนั้น ไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพของเธอแต่อย่างใด คุณชอบบุคคลต่างๆในวิดีโอนี้ไหมคะ ใครทำให้คุณแปลกใจและใครทำให้คุณช็อก เขียนเข้ามาในคอมเมนต์สิคะ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และแบ่งปันให้เพื่อนของคุณด้วยนะคะ